อยากจะเลี้ยงปลา
อยากมีอาชีพครับ
อยากมีอาชีพ
ครับ
ยังสู้ไหวเนาะ
ครับยังไหวก่อนเพราะว่ายังมือตีนยังสมบูรณ์ก่อน
แล้วตอนนี้เนี่ยมีรายได้จากอะไรบ้าง
มีแต่เงินผู้พิการนั่นแหละ
อ๋อมีเงินผู้พิการเดือนละ 1,000 บาท ถึงไหม
800ครับ
อ๋อ800 บาทเนาะ
ครับ
มาได้ใช้2 คนกับแม่
ครับ นู่นแหละ
หลังจากลอกมานานไหมถึงมองไม่เห็น วันละ
ตั้งแต่ว่าเขาก็ไม่รู้
ก็ตามองไม่เห็นแต่ว่ามือเท้ายังดีเดินได้
ทำไมถึงตามองไม่เห็นนะครับ
ก็ไปหลอตาเป็นต้อกระจกก็เลยตอนหลังก็เลยมองไม่เห็น
ลอกที่ไหน
ที่ ชุมพรครับ
แล้วหลังจากลอกมานานไหมถึงมองไม่เห็นเนี่ย
ก็ ประมาณ2 ปีได้แหละแต่ก็มองไม่เห็นเลย
ตอนที่มองไม่เห็นนั้นได้ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งไหมว่าเป็นอะไร
ก็ ไม่ได้ไปเลย
อ๋อเพราะอะไรครับไม่มีเงินหรือว่าไงครับ
มันไม่ค่อยมีเงินด้วยซึ่งมันไปก็ไม่มีคนไปคว้าวถ้าว่าหม้อหลออีกข้างนึงนี่ไม่มีคนไปคว้าวก็เลยไม่ได้ไปเลย
อันนี้มองไม่เห็นมากี่ปีแล้วนะครับ
ผม ประมาณ 7-8 ปีแล้วที่มองไม่เห็นนะ7 ปีหรือ8
อ๋อ
ปีแหละ
แล้วเดิมเนี่ยคุณชำนาญทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำสวนปาล์ม
แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้ไม่มีอาชีพไร
อาศัยอยู่กับบ้านแม่ 2 คน
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วไปหยิบอะไรกินอะไรพวกนี้ได้ไหมดูแลตัวเองพอได้อยู่ไหม
ได้ครับก็กลางคืนก็มันก็พอมองเห็นบ้างแต่ถ้าว่ามองแสงวันนี้มันจะไม่เห็น ทำบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงปลา
อ๋ออยากจะเลี้ยงปลา
อยากมีอาชีพครับ
อยากมีอาชีพ
ครับ
ยังสู้ไหวเนาะ
ครับยังไหวก่อนเพราะว่ายังมือตีน ยังสมบูรณ์ก่อน
แล้วตอนนี้เนี่ยมีรายได้จากอะไรบ้าง
มีแต่เงินผู้พิการนั่นแหละ
อ๋อมีเงินผู้พิการเดือนละ 1,000 บาท ถึงไหม
800ครับ
อ๋อ800 บาทเนาะ
ครับ
มาได้ใช้2 คนกับแม่
ครับ
ก็คือตอนนี้มีรายได้เดือนละ 1,600
กินกันอยู่
ครับ
แล้วทำไงอ่ะข้าวสารเลยต้องซื้อไหม
ก็ บางส่วนหมานู่นเถาแก้ตรงแผ่ตรงนู้นแล้วเขาใจดีเขาเอามาให้
ต้ม
อ๋อ
เดือนละครั้งที่ว่าอยู่ได้กันเนี่ย
คือชาวบ้านเขามาช่วย
ครับชาวบ้านเขาช่วย
แต่ต้ม
ครับอ๋อเขามาช่วยที่จะทำให้เราได้มีข้าวสารใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้มีกิน
ใช่ครับถ้าเขาไม่
แล้ว
ดีกันเลย
ช่วยนี่อดข้าวกันแน่
อ๋อมีข้าวแล้วกับข้าวทำไงอ่ะ
ก็บางทีก็เขาให้กินมั่งบางทีก็มีไรก็กินกันครับนั้นแหละมี
มีอะไรกินนะ
คือต้อง
แค่ไหนก็กินแค่นั้น
รอคนมาให้เนาะแต่ว่าตัว
ครับ
ไอ้แม่กาแกงกันแล้วมาให้เผือ
เองนี่อยาก
ครับ
ครับ อ๋อแม่ค้าแกงพอเขาขายเหลือบ้างอะไรบ้างก็มา
นั่น
ใช่ครับ
เราก็ยังอยากจะสู้ชีวิตอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ยังอยากมีอาชีพเนาะ
ยังมีอาชีพก่อนไม่อยากอยู่หนังว่างๆ